เฮ้ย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 ขวามาขวามา โยโย่ ใครยิงอยู่ใครยิงอยู่ แล้วแล้วแล้วใครยิงวะข้างหลังยิงโง่ ข้างหลังยิงหนูอ่ะจิ้มหน่อยจิ้มหน่อยจิ้มหน่อย ขอกำลังใจหน่อย มีเสียแล้ว งางางา นี่ยิงแล้วเหรอ นี่เริ่มแล้วเหรอ ว้า เว้ย Nice, nice, nice. Nice, nice, nice. Nice. Nice, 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 nice. ไปไปตายตายตายเว้ยไม่ตายเฉยเลยอ่ะ โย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  ตายตายตาย ได้ได้ขอเทเบอร์ ไหนไหน ว้าว ว้าวว้าว เฮ้ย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 ขวามาขวามา โยโย่ ใครยิงอยู่ใครยิงอยู่ แล้วแล้วแล้วใครยิงวะข้างหลังยิงโง่ ข้างหลังยิงหนูอ่ะ ไม่ตายวะ ไม่ตายเลยอ่ะ เฮ้ยคนนี้ชอบมาข้างหลังอ่ะ
Benda. Ya lah, katakanlah.
อ้าวแพ้ได้ไงอ่ะ แพ้ได้ไงอ่ะ ว้าวชื่อหนูคือนันแรกด้วยนะยี่สิบเอ็ดคิวเป็น
Makan lah.
วีวี
Aku, aku nak tengok.
พีด้วยอ่ะหนูเป็น เอ็ม วี พี ด้วยอ่ะ
Mana mana?
หนูได้ เอ็ม วี พี ด้วยทุกคน พี่ๆคะเก่งไหมคะเก่งหรือเปล่า
Hormonal.
โอ้โห ว้าว ว้าวกดไลค์ให้หนูด้วยงง หนูกดไลค์ให้ตัวเองก่อนได้ไหม กดไม่ได้หรอ ยกนิ้วให้เลยอ่ะ เรื่องความขิงเหรอเอ้ย <laughs> เรื่องความแม่นเหรอเปล่าเรื่องความขิงเหรอ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่หนูยกนิ้วให้เลยนะเรื่องความแม่นเหรอเปล่าเรื่องความขิง <laughs>